สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋ท่องเที่ยวเบต้าฟาร์มนะคะ นี่วันนี้เรามีคลิปวิดีโอเด็ดๆเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราอดใจดูนะคะ
เฉยดูไปแล้ว เฉยไว้ เฉยไว้นะ เฉยไว้นะ เฉยไว้นะ
เรียบร้อยค่ะ ที่ไม่พูดที่เงียบนี่คือ จะพามาดูน้องๆเขาขึ้นนอนกันนะคะ เพราะว่าถ้าส่งเสียงดังกลัวน้องๆเขาจะไม่ขึ้นกัน อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณ ของแม่ไก่ลูกไก่ ซึ่งปกติเขาจะไม่นอนข้างล่างกัน ทีนี้ทำเขาเรียกเหมือนเป็นราวให้ บรรดาคุณแม่แล้วก็น้องๆนอนกัน ขึ้นเองนะคะ วันนี้เราก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาจับภาพเนี่ยค่ะ ว่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าแม่เขาเอาน้องๆขึ้นไปนอนได้ยังไง วันนี้แหละค่ะเพิ่งได้เห็น กับตา ก็เป็นสัญชาตญาณของเขานะคะ เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่เขามีวิธีการขึ้น สัตว์ถึงแม้เขาจะเป็นสัตว์ เขาจะพูดไม่ได้หรือว่าสื่อสารไม่ได้อย่างเรา เขาก็มีความรู้ความสามารถในแบบฉบับเขาเอง ซึ่งเราก็งงอยู่เหมือนกันว่าเขาขึ้นไปได้ยังไง วันนี้ค่ะเพิ่งได้รู้ได้เห็น นี่เองว่าเขาขึ้นกันแบบนี้ ถ้ายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ